สวัสดีครับผมเจนเด็กส่งแกงนะครับก็พบกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้มีเรื่องเรื่องสองเรื่องนะครับมาอัปเดตกันนะมาพูดคุยกันแล้วกันอะเรื่องแรกนะครับตอนนี้ ไลน์แมน ครับเปิดให้ทำการสั่งเสื้อนะสามารถสั่งเสื้อนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์แมน ได้เลยนะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ภายในกรุงเทพชั้นในนะครับแล้วก็ปริมณฑลบางพื้นที่นะก็วิธีการสั่งก็ง่ายๆนะครับเข้าไปที่เอ่อแอปพลิเคชัน ไลน์แมน นะ จากนั้นเลือกสั่งของนะครับแล้วก็ ไลน์แมน Rider Shop นะ ซึ่งวิธีการสั่งเนี่ยก็ใส่ ไอ ดี วิ่งงานแล้วก็เลขบัตรประชาชนซึ่งรวดเร็วมากๆแป๊บเดียวถึงเลยนะครับอาจจะมีส่งฟรีบางพื้นที่ด้วยนะก็ใครที่จะเปลี่ยนเสื้อใหม่สั่งดูนะครับเดี๋ยวผมว่าว่าจะสั่งกันดูเสื้อผมดิโคตรซีดเลยนะครับด่างพร้อยมาแล้วนะ เออถ้าผู้ใหญ่ใจดีจะบริจาคเสื้อให้ผมสักตัวก็ได้นะครับไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับดูผมใส่จนเสื้อเป็นสีฟ้าแล้วนะครับต่อไปเรื่องที่สองนะครับตอนนี้หลังจากที่เพื่อนๆอัปเดตมานะครับอัปเดตมาเป็นเวอร์ชันใหม่ สองจุดหนึ่งหก นะก็จะที่เราจะสามารถใบทวิ ห้าสิบ ได้นะครับตอนนี้ก็จะมีหัวข้อใหม่ขึ้นมาชื่อนี้นะ คะแนนไรเดอร์นะครับซึ่งเมื่อเราเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีคะแนนเรตติ้งของเรานะแล้วก็อัตราการยกเลิกงานนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอัตราการยกเลิกงานนะครับอัตราการยกเลิกงานนะเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้นะครับการยกเลิกงานเนี่ยอาจจะใช้คะแนนในการยกเลิกนะครับไม่ต้องโดนแบนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพิ่งจะอัปเดตมาแล้ว ไอ ดี ของผมเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นเลยว่ายกเลิกงานไปกี่ครั้งอะไรยังไงนะเพราะว่าเพิ่งจะอัปเดตมานะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันคร่าวๆแล้วกันนะครับอัตราการยกเลิกงานนะครับคำนวณจากจำนวนงานที่ไรเดอร์นะครับกดรับงานนะแล้วยกเลิกเออประมาณนี้ก็จะหารด้วยนะครับจำนวนงานที่ไรเดอร์กดรับนะครับในช่วงเวลาที่กำหนดนะจะมีรายสัปดาห์ แล้วก็รายวันนะครับโดยอัตราการยกเลิกงานเนี่ยยิ่งมีคะแนน ต่ำต่ำมากเท่าไหร่นะครับเช่นอาจจะเปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ลงมาเนี่ยจะดียิ่งคะแนนต่ำก็จะยิ่งดีนะเพราะว่าจะแสดงถึงความรับผิดชอบของไรเดอร์ต่องานการทำงานมากขึ้นนะเออแสดงถึงความรับผิดชอบนะครับเมื่อรับงานแล้วก็ต้องไปทำงานให้เรียบร้อยนะไม่ยกเลิกซีซัวครับทั้งนี้นะครับไรเดอร์ที่มีคะแนนอัตราการยกเลิกงานสูงก็คือแปดคะแนนเก้าคะแนนสิบคะแนนขึ้นไปนะครับตัวเลขยิ่งสูงนะก็จะส่งผลนะครับในอนาคตนะคือจะให้ มีรายได้ลดลงนะครับแล้วก็อาจจะถูกตักเตือนแล้วก็ระงับสัญญาณได้นะครับอันนี้มาเริ่มมาแบบว่า แปลกๆแล้วนะครับเดี๋ยวมาทำความเข้าใจกันนะครับอัตราการยกเลิกงานนะครับก็จะนับทุกบริการเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานฟู้ดนะครับส่งพัสดุนะหรือว่างานหมานะครับนับนับรวมหมดเลยนะอัตราการยกเลิกงานเนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะนะครับก็คือรายวันนะรายวันเนี่ยเริ่มเที่ยงคืนของวันวันนี้นะครับ จนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้าคือหนึ่งวันนะต่อไปนะครับรายสัปดาห์ก็คือเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนถึงวันจันทร์นะครับจนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้าของวันอาทิตย์นะก็จะมีอยู่สองลักษณะนะเขาก็จะมีบอกว่าเป็นมาตรฐานการทำงานนะไรเดอร์นะครับต้องมีอัตราการยกเลิกงานรายสัปดาห์รายเดือนนะครับน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะเออ น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนะครับเพื่อจะรับสิทธิพิเศษต่างๆครับในอนาคตอาจจะมี incentive หรือเปล่า อันนี้อาจจะแบบว่ายิงงานหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ะ เออแต่อัปเดตมาทุกคนเลยนะ ก็มีส่วนไปไม่ได้นะครับ ที่การคำนวณนะครับ สมมติ สมมติวิ่งงานวันละ ยี่สิบ ตัวนะครับ คูณ เจ็ด วันนะวันนะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ งานนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ งานเนี่ย ถ้าสมมติว่ายกเลิกไป เจ็ด ตัวนะครับ เจ็ด ตัวก็อยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แล้วก่อนลองทำความเข้าใจดูนะครับ ต่อไปนะครับ เหตุผลและเงื่อนไขในการยกเลิกงานนะ บริษัทก็เข้าใจนะครับว่าเออมีเหตุสุดวิสัยประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกรถติดรถพังหรืออะไรประมาณนี้นะ ก็นี้นะครับไรเดอร์สามารถยกเลิกงานเริ่มต้นนะ เริ่มต้นต่อหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยได้สองครั้งตลอดอายุงานนะครับ และจะเพิ่มขึ้นให้หนึ่งครั้งทุกๆการรับงาน สิบแปด ตัวสำเร็จ เออ ก็คือ ไอ ดี เนี่ยสามารถสมมติ ไอ ดี ผมเนี่ยวิ่งสามารถยกเลิกงานได้สองครั้งจะเพิ่มให้ครั้งที่สามเนี่ยจากการรับงาน สิบแปด ตัวครับ แล้วก็ตัวตัวที่สี่ยกเลิกงานในครั้งที่สี่ก็จะต้องรับงานเพิ่มขึ้นอีก สิบแปด ตัวนะครับ ทั้งนี้นะครับไรเดอร์จะสามารถยกเลิกงานโดยไม่ส่งผลกระทบต่ออัตราการยกเลิกงานสูงสุดได้ สี่ ครั้งนะครับ สามารถทยอยใช้ได้นะครับ และไม่มีวันหมดอายุนะก็ตามนะครับ หากพบว่าไรเดอร์นะครับไม่ได้แจ้งเหตุผลการยกเลิกงานตามความเป็นจริงไรเดอร์ก็จะถูกการตักเตือนและระงับสัญญาณเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับโอเคเรามาดูเหตุผลครับในการยกเลิกงานที่ไม่กระทบต่ออัตราการยกเลิกนะ ก็คือ สามารถยกเลิกงานได้ฟรีนะครับ ตามจำนวนครั้งที่กำหนดนะ แล้วก็ไม่กระทบต่อคะแนนด้วยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับพิกัดของร้านไม่ตรงนะหมดแล้วไม่เจอร้านนะครับสองนะครับร้านติดต่อไม่ได้ร้านปิดนะครับ หรือว่าอาหารหมดอาหารไม่ครบนะครับสามนะครับลูกค้าต้องการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ลูกค้าไม่ต้องการรออาหารนะครับครับ ขนาดหรือน้ำหนักของสินค้าของบริการมากกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ต่อไปนะครับ ลูกค้าปักหมุดผิดนะครับ หรือว่าให้ไปส่งบนอาคารนะครับ ติดต่อลูกค้าไม่ได้นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ประสบอุบัติเหตุไรเดอร์ประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็จะยกเลิกงานได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่ออัตราการยกเลิกงานนะครับ ต่อไปนะครับเหตุผลที่กระทบต่ออัตราการยกเลิกงานนะครับใช้ทั้งจำนวนการยกเลิกนะครับ แล้วก็เสียคะแนนด้วยนะคือหนึ่งนะครับรถเสียนะครับสองครับฝนตกหนักหรือว่าภัยธรรมชาตินะ สามครับไม่สามารถรับส่งอาหารได้นะครับ ด้วยเหตุผลส่วนตัวอื่นๆสาเหตุอื่นๆของไรเดอร์นั่นเองนะครับ เออ ฟังแล้วงงไหมเออผมอ่านเองทำความเข้าใจเองยังค่อนข้างงงเลยนะครับ สิ่งที่อยากรู้เนี่ยก็คือมีคะแนนอัตราการยกเลิกงานแล้ว มีจำนวนครั้งอัตราการยกเลิกงานแล้ว เรายกเลิกงานเนี่ยโดนแบนไหมนั่นคือปัญหาที่อยากรู้ ไม่ได้สนใจคะแนนหรือว่าจำนวนครั้งนะครับ สนใจแค่ว่ามีคะแนนแล้วโดนแบนไหมใช่ไหม คิดเหมือนกันไหมเออโอเคก็สำหรับการอัปเดตใหม่เนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือว่าใครที่ดูผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ก็ฝากกด Follow กดหัวใจด้วยครับก็เป็นไงบ้างการยื่นทวีห้าสิบตอนนี้ผมถึงหน้าพิจารณาคืนภาษีนะคาดว่าอีกสักเจ็ดวันน่าจะได้เงินคืนแล้วนะครับโอเคขอให้ทุกคนโชคดีได้ภาษีคืนในไวนะเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ